ครับวันนี้มาทดสอบการถ่ายวิดีโอของตัว vivo วี สิบเก้า กันนะครับครับสวัสดีเพื่อนชาว TechHangout Battle นะครับ วันนี้มาอยู่กับการทดสอบของตัว vivo วี สิบเก้า นั่นเอง ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนที่ต่อยอดมาจากทาง vivo วี สิบเจ็ด นะครับ ในรุ่นนี้จะรองรับการถ่ายสูงสุดที่ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส ซึ่งเป็นการทดสอบที่เราทดสอบถ่ายกันอยู่ตอนนี้นะครับ ในการถ่าย โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส นั้น ในเรื่องของการกันสั่นจะไม่ทำงานนะครับผม นี่ก็คือไม่ทำงานเลย ก็ต้องตามเรทราคาของมันไป แล้วก็รองรับการซูมได้มากถึง สิบ เท่านะครับ ในรุ่นนี้ ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับในการถ่ายวีดีโอรุ่นนี้นั้น มีไมค์ตัดเสียงรบกวนมาให้นะครับ แต่เสียงก็อาจจะยังไม่ได้เทพมากเท่าไหร่นะครับ แต่ที่ชอบเลยก็คือมีการถ่ายมุมกว้างเข้ามาด้วย แต่จะไม่รองรับในการถ่าย โฟร์ เค นะครับ การจัดการแสงสีก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ ความละเอียดอะไรสวยงามพอสมควรเลย มาต่อที่การถ่ายในเวลากลางคืนของทาง vivo วี สิบเก้า นะครับผม ในรุ่นนี้อย่างที่บอกไปว่ารองรับการถ่าย โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส ในเวลากลางคืนนั้นก็ต้องบอกว่ามีโฟกัสวืดวาดแบบชัดเจนนะครับผม อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีอัปเดตตามมาไหม เพราะในตอนนี้คือยังเป็นซอฟต์แวร์ที่ก่อนขายจริงอยู่นะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าถ้าเราถ่ายไปที่ท้องฟ้าหรือว่าที่โฟกัสยากๆนั้นก็จะมีวืดวาดวืดวาดอยู่บ้าง แต่ถ้ามี object แน่นอนแล้วก็อาจจะก็ถือว่าโอเคครับ ไม่ได้น่าเกลียดสำหรับทางเรทราคาประมาณนี้ รวมถึงความคมชัดความสว่างถือว่าทำได้ดีมากๆ แต่เรื่องของการกันสั่นนั้นอย่างที่บอกไปว่ามันจะไม่ทำงานนะครับในการถ่ายแบบ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส ส่วนในการซูมนั้นรองรับการซูมกดได้ สอง เท่านะครับผม แล้วก็สูงสุดได้มากถึง สิบ เท่าเลย นี่ แต่ก็ต้องเข้าใจก่อนว่าในเวลากลางคืนนั้นซูมจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ ในการถ่าย Full เอช ดี หกสิบ เอฟ พี เอส ในรุ่นนี้จะรองรับการถ่ายนะครับผม แต่ในตัว โฟร์ เค จะไม่รองรับ หกสิบ เอฟ พี เอส แน่นอนว่าในการถ่าย หกสิบ เอฟ พี เอส เรื่องของคุณภาพความละเอียดรวมถึงการกันสั่นนั้นก็จะ drop ลงไปด้วยนะครับ จากทางการถ่ายวิดีโอปกติ ส่วนในการถ่าย หกสิบ เอฟ พี เอส จะไม่รองรับการถ่ายมุมกว้าง แต่รองรับการถ่ายซูมได้ สิบ เท่าเช่นเดิมนะครับ เป็นดิจิตอลซูมทั้งหมดนะครับ เรื่องของความลื่นไหลนั้นก็ถือว่าโอเคครับผม แต่เรื่องของการกันสั่นนั้นต้องบอกตรงๆว่าไม่ดีเท่าไหร่นัก นี่นะครับ เวลาแพนกล้องพวกนี้ หกสิบ เอฟ พี เอส นั้นจะค่อนข้างลื่นไหลมากๆนะฮะ ในส่วนของ Full เอช ดี หกสิบ เอฟ พี เอส นั้นก็ต้องเข้าใจกันเลยครับว่าในรุ่นนี้ในเรทราคาประมาณนี้การการสั่นนั้นโอเคไม่ทำงานแน่นอนนะครับทำให้ภาพที่ได้นะอาจจะมีความสั่นไหวพอสมควรเลย แต่ที่ขอชมเลยก็คือทางการถ่ายวิดีโอในเวลากลางคืนนั้นสว่างกว่าที่คิดไว้นะครับ แม้จะเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส ก็ตาม ก็ถือว่าโอเคยังเก็บแสงได้ดีอยู่ แม้จะมีน้อยแล้วก็มีวุ้นค่อนข้างเยอะ รวมถึงโทนสียังมีความอมเขียวอยู่บ้างนะครับผมก็เป็นปกติในการถ่าย หกสิบ เอฟ พี เอส ในเวลากลางคืน แล้วก็ซูมได้สูงสุด สิบ เท่านะครับผมในรุ่นนี้ แล้วก็ไม่สามารถใช้งานเลนส์มุมกว้างได้ด้วยนะฮะ ส่วนเรื่องของการการสั่นก็ต้องโอเคครับเนี่ยเวลาเดินถ่ายก็มีความสั่นไหวเยอะมากๆเลย ก็แนะนำอย่างเช่นเดิมนะครับว่าในการถ่าย หกสิบ เอฟ พี เอส นั้น ในเวลากลางวันจะดีที่สุดนั่นเอง มาต่อที่การถ่ายแบบ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ เนี่ยครับในเมื่อในการถ่าย Full เอช ดี แล้วภาพที่ได้ก็จะนิ่งขึ้นนะครับผมการกันสั่นทำงานด้วย แต่ถ้าใครอยากให้ได้นิ่งกว่านี้นะครับ จะมีการสั่นพิเศษเข้ามา แต่ความละเอียดก็จะ drop ลงเหลือแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เท่านั้น เรื่องของภาพการจัดการแสงสียังไม่ค่อยเทพเท่าไหร่นะครับผม แสงยังมี over อยู่บ้างนะครับ ตามท้องฟ้าที่เห็นในภาพเลย นี่ แต่ในการปรับสภาพแสงก็ถือว่าโอเคครับ ไวพอสมควรเลยนะฮะ สีที่ได้ก็ค่อนข้างตรงกับความเป็นจริงเท่าที่ตาเห็นอยู่ตอนนี้ด้วย ส่วนเรื่องของการการสั่นนะทำได้โอเคครับผมใช้ได้ถ่ายมือเดียวสบายๆ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าถ้าใช้มุมกว้างแล้วภาพจะแตกต่างกันขนาดไหน มาต่อที่ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส กันบ้างนะครับ แน่นอนว่าในการถ่ายนั้น สามสิบ เอฟ พี เอส การกันสั่นทำงานแน่นอนนะครับ แต่ก็ยังคงเป็น อี ไอ เอส นะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าถ้าแอดมินก้าวเดินนะครับ ภาพที่ได้ก็จะสั่นตามจังหวะก้าวเดิน เพราะเป็นการทำงานชดเชยการสั่นตามเวลาที่เราเดินนั่นเอง ส่วนการอัดเสียงนั้นในรุ่นนี้ก็มีไมค์อัดเสียงรบกวนมาให้นะครับ ถือว่าอัดเสียงได้โอเคเลยใช้งานได้ดีนะครับ แม้จะมีเสียงลมเข้ามาอยู่บ้างนะครับผม แต่ก็เมื่อเทียบกันเลยราคาก็พอรับได้ไม่ได้น่าเกลียดอะไร ส่วนการใช้งานเลนส์มุมกว้างนั้นก็รองรับนะครับผมในรุ่นนี้ สามารถปรับใช้งานเลนส์มุมกว้างได้ แต่ก็ต้องกดหยุดถ่ายแล้วก็กดถ่ายใหม่เท่านั้นนะครับ นะครับ เรื่องการกันสั่นก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ แต่แน่นอนว่าในรุ่นนี้มีการสั่นพิเศษเข้ามาด้วยในความละเอียด เอช ดี หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ เดี๋ยวลองทดสอบดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง แต่ในการถ่าย Full เอช ดี ก็ถือว่าโอเคพอใช้ได้นะครับ แต่ในเวลากลางวันนั้นจะดีกว่าเช่นเดิม ในการถ่ายมุมกว้างก็ต้องกดหยุดก่อนแล้วก็มาถ่ายใหม่นะครับผมไม่สามารถปรับเลนส์ได้ในขณะถ่ายวิดีโอ มุมกว้างนั้นในรุ่นนี้จะรับการถ่ายแค่ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส เท่านั้นนะครับ เรื่องของมุมมองนั้นก็ถือว่ากว้างขึ้นเยอะพอสมควรเลย แต่จะเห็นว่ามันจะคุณภาพจะ drop ลงไปนะครับผม ตามต้นไม้หรือว่าตามกำแพงที่เห็นอยู่ตอนนี้จะมี noise ค่อนข้างเยอะนะครับผมจะเห็นเป็นระยิบระยิบ ซึ่งแตกต่างจากตัวปกติ ซึ่งจะไม่มี noise มาให้เห็นเลย ส่วนเรื่องของการการสั่นนั้นเดินถ่ายก็ถือว่าโอเคครับพอรับได้ มีการสั่นเข้ามาช่วยด้วยนะครับผม ก็ถือว่าโอเคครับใน rate ราคานี้ งานวิดีโอพอใช้ได้ครับทั้ง Full เอช ดี โฟร์ เค แต่เรื่องการสั่นนั้นจะทำงานแค่ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส เท่านั้นด้วย มาต่อที่มุมกว้างนะครับในเวลากลางคืนโหบอกเลยว่า ในมุมกว้างในหลายๆค่ายที่ทดลองมายังไม่ค่อยเจอตรงไหนที่ถ่ายวีดีโอดีเท่าไหร่นะครับถ้าไม่ใช่เรือธง ก็ต้องพูดกันตรงๆว่าในการถ่ายวีดีโอกลางคืนในมุมกว้างคือพังทุกตัวนะครับใน rate ราคาประมาณนี้ก็ถือว่ายังไม่คงยังไม่เจอตรงไหนที่แบบถ่ายแล้วว้าวหรือว่าโอเคสู้ตัวหลักได้เลยนะครับต้องเข้าใจกันหน่อยว่าเลนส์มุมกว้างนั้นมีข้อจำกัดหลายๆอย่างที่ ยังสู้เลนส์ปกติไม่ได้นะครับ นี่ก็แนะนำว่าให้ถ่ายในเวลากลางวันจะโอเคแล้วก็ดีที่สุดสำหรับการถ่ายวีดีโอเลนส์มุมกว้างนะครับ นี่จะเห็นว่าภาพค่อนข้างมืดแล้วก็มี noise ค่อนข้างเยอะนะครับผม ยกเว้นจะเดินเข้าหาแสงสว่างก็ยังพอโอเคครับพอใช้ได้ แต่ก็ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ในส่วนการสั่นพิเศษนั้นทดสอบให้ดูว่าถ้าเราวิ่งไปด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วยนั้น ภาพที่ได้จะไม่สั่นเลยนะครับแต่ข้อเสียของมันเลยก็คือในการถ่ายแบบ เอช ดี หกสิบ เอฟ พี เอส เท่านั้นนะครับผมจะไม่ได้ถ่ายแบบ Full เอช ดี นะครับผมก็ถือว่าเป็นโหมดที่เพิ่มการกันสั่นพิเศษเข้ามาในทาง vivo วี สิบเก้า แต่เรื่องของคุณภาพนั้นอาจจะน้อยเกินไปครับผมในการใช้งานจริงๆนะครับเนี่ยคือเราทดลองวิ่งอยู่ภาพมัน มันก็นิ่งแหละแต่เรื่องของคุณภาพความคมชัดนั้นมันใช้งานไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ ยกเว้นใช้งานในที่จำเป็นที่ต้องถ่ายจริงๆเท่านั้นนะครับเรื่องของความคมชัดแอบเสียดายอย่างมากเลย มาต่อที่การถ่ายแบบกันสั่นพิเศษนะครับผมชื่อภาษาไทยมันเรียกกันตรงๆอย่างนี้เลย ในส่วนของการถ่ายแบบนี้นั้นจะรองรับการถ่ายที่ เอช ดี หรือว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หกสิบ เอฟ พี เอส ทำให้เราสามารถเดินถ่ายได้ค่อนข้างนิ่งมากๆนะครับจะเห็นว่าการการสั่นนั้นดีกว่า Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส แบบชัดเจนคือเดินแล้วภาพไม่กระตุกนะครับเนี่ยครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าเดินแล้วมันจะไม่ได้กระตุกแบบว่าชดเชยการกันสั่นนะครับรวมถึงทำให้โหมดนี้นั้นเวลาเราถ่ายแล้วก็สามารถวิ่งไปได้ด้วยนะครับผมรวมถึงภาพที่ได้ก็ไม่ได้มืดมากแต่คุณภาพก็จะ drop ลงจากตัว Full เอช ดี ไปเยอะมากๆเลย นะครับเมื่อมีเสียงลมเข้ามานั้นตัวไมค์ก็ยังทำหน้าที่ตัดเสียงลมได้อยู่บ้างนะครับ แต่ในเรื่องของความละเอียดก็ต้องยอมรับเขาว่าในการเปิดโหมดกันสั่นพิเศษนั้นจะ drop เหลือแค่ เอช ดี เท่านั้น จะลองทดสอบในการวิ่งดูนะครับผมว่าภาพเป็นยังไง นะครับ คือแอดมินวิ่งอยู่นะ ภาพก็ที่ได้ก็ถือว่าโอเคครับ ใช้งานได้พอสมควรเลยนะครับ ไม่ได้น่าเกลียดสำหรับมือถือในเรทราคานี้ที่มีกันสั่นพิเศษมาให้ แต่จริงๆอยากได้ความละเอียด Full เอช ดี เป็นค่าเริ่มต้นจะดีกว่า เอช ดี นะครับ นี่ เพราะว่า เอช ดี นั้นเอาไปใช้งานจริงได้ค่อนข้างยากนะครับ ผมจะเว้นถ่ายตอนวิ่งแบบเวลาจำเป็นจริงๆเท่านั้น ในการถ่ายวีดีโอกล้องหน้าของทาง vivo วี สิบเก้า ต้องบอกว่าภาพดีมากๆ เป็นกล้องหน้าที่ดีมากๆนะครับผม คือทดสอบจากหลายๆรุ่นในเรทราคาประมาณนี้ ทาง vivo เป็นรุ่นที่เป็นแบรนด์นะครับ เป็นแบรนด์ที่ถ่ายวีดีโอกล้องหน้าได้ดีมากๆ ทั้งเรื่องของ skin tone มุมมองของตัวกล้องนะครับ คือยืดแขนสุดจะได้ประมาณนี้เลย แล้วก็รวมถึงความใสความสว่างของตัวใบหน้า การจัดการแสงไม่ให้หน้าคนมืดทำได้ดีมากๆ ถ้าใครเน้นเรื่องของกล้องหน้าทาง vivo ไม่เคยทำให้ผิดหวังในงานวิดีโอเลยนะครับผม ส่วนฟีเจอร์ในการถ่ายนะอาจจะยังไม่ค่อยมีเยอะมากเท่าไหร่นะครับผม แต่เรื่องของคุณภาพในการใช้งานนั้นทำได้ดีจริงๆ เรื่องของการกันสั่นนะอาจจะไม่ได้มีเข้ามานะครับผม เมื่อมือถือในเรทราคานี้อาจจะยังไม่ค่อยเน้นมาก แต่ถือว่าคุณภาพที่ได้มานั้นโอเค แล้วก็พอใจมากๆเลยนะครับ รวมถึงมีโหมดกันสั่นพิเศษด้วยจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เนี่ยครับ กันสั่นพิเศษนั้นความละเอียดจะ drop ลงมาจาก เอช ดี เป็น เอช ดี นะครับผมจาก Full เอช ดี แน่นอนว่าในเรื่องของการกันสั่นนั้นโอเคนิ่งขึ้นมาก แต่ภาพที่ได้ก็จะโดน crop ลงไป รวมถึงคุณภาพที่ได้นั้นก็จะ drop ลงไปจากตัวปกติด้วย แน่นอนว่าถ้าใครเน้นเรื่องของความนิ่งใช้งานพอใช้ได้ไม่ได้เน้นเรื่องความละเอียดเท่าไหร่ ในการถ่ายแบบนี้นั้นถือว่าช่วยได้ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าใครยังคงเน้นเรื่องของคุณภาพกล้องนั้นก็ต้องบอกว่าการถ่ายแบบ Full เอช ดี ธรรมดาก็ยังพอใช้ได้ แต่ก็ต้องมีไม้กันสั่นอะไรเข้ามาช่วยด้วยนะครับ แต่ที่ชอบอย่างหนึ่งของทาง vivo และขอชมในรุ่นนี้เลยก็คือ โทนสีของใบหน้า skin tone ความสว่าง การจัดการแสงสีนั้นลงตัวทุกๆอย่างนะครับในการถ่ายวิดีโอ รวมถึงการถ่ายภาพนิ่งด้วย ก็ต้องขอชมในเรื่องนี้จริงๆ ครับวันนี้อยู่การทดสอบในการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าของทาง vivo วี สิบเก้า ในเวลากลางคืนนะครับผม ก็ต้องบอกว่าในเวลากลางวันนั้นกล้องหน้าของทางรุ่นนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีครับ ทั้งเรื่องของสีผิวรวมถึงตัวมุมภาพต่างๆ ถือว่าจัดการได้ค่อนข้างดี รวมถึงโทนสีของใบหน้าด้วยนะครับผมคือหน้าไม่มืดเกินไปด้วย ส่วนในเวลากลางคืนนั้นเท่าที่ทดสอบตอนนี้ถือว่ายังคงเก็บแสงได้ค่อนข้างดีครับ แม้จะมี แสงเข้ามาเยอะก็ไม่ฟุ้งหรือว่าไม่จ้าเกินไป รวมถึงหน้าคนก็ยังจัดการ white balance ต่างๆได้ค่อนข้างแม่นยำ แต่ถ้าเข้ามาสู่ในที่มืดๆแบบไม่มีแสงไฟแล้วนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นปกติครับว่า noise จะค่อนข้างเยอะแล้วก็หน้าคนจะมืดไปพอสมควรแบบตอนนี้นะครับ นี่ ส่วนเรื่องของมุมกว้างในตอนนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างกว้างครับ นี่คือยืดแขนสุดประมาณนี้เลย นี่ นี้เป็นการถ่ายแบบมุมกว้างในเวลากลางคืนนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าถ้าถ่ายมุมกว้างแล้วนั้นภาพที่ได้ก็จะมืดพอสมควรเลยครับ ก็เป็นปกติของเลนส์มุมกว้างนะครับว่าภาพจะไม่ค่อยสว่างรวมถึงคุณภาพก็จะ drop ลงไปด้วย เดี๋ยวเราจะไปเดินดูนะครับว่าถ้าเจอแสงสว่างนั้นจะเป็นยังไงบ้างในส่วนของการถ่ายกลางคืน เนี่ยครับก็ถือว่ายังพอเห็นใบหน้าอยู่นะครับ แต่เรื่องของคุณภาพบอกตรงๆว่ายังใช้ไม่ได้ในเวลากลางคืนนะครับ แต่ในเวลากลางวันนั้นถือว่ามุมกว้างทำได้ดีมากๆ เมื่อเทียบกับมือถือในเรทราคาเท่าๆกันนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบดูครับว่าเมื่อการเปิดโหมดกันสั่นพิเศษแล้วนั้นจะเป็นยังไงกันบ้าง ครับในการถ่ายวิดีโอกล้องหน้านั้นก็รองรับในการถ่ายแบบมุมกว้างด้วยนะครับ แน่นอนว่าในการถ่ายแบบมุมกว้างนั้นเรื่องของความคมชัด หรือว่าความละเอียดต่างๆนั้นก็จะ drop ลงไปด้วยนะครับผม จากที่เห็นเลยก็คือเรื่องของมุมที่กว้างขึ้นนะครับ นี่คือยืดแขนสุดแล้ว ตัวกล้องก็ถือว่าเก็บมุมภาพได้ค่อนข้างดี แต่เรื่องของแสงหรือว่าความคมชัดนะครับ ในตอนนี้ก็อาจจะมีโอเวอร์ไปพอสมควรเลย เพื่อให้หน้าคนนั้นไม่มืดด้วยนั่นเอง ส่วนของการถ่ายแบบมุมกว้างนั้นก็มีการกันสั่นพิเศษเข้ามาด้วยนะครับ แต่ก็จะโดนลดความละเอียด โดนไม่โดนลดความละเอียดไม่เหมือนกล้องหลังนะครับผม ซึ่งในกล้องหลังนั้นถ้าใช้โหมดกันสั่นพิเศษนั้นจะลดเหลือแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แต่ในส่วนของกล้องหน้านั้นจะเป็นแค่ Full เอช ดี นะครับผมถือว่ากล้องหน้านั้นทำได้ดีกว่าเรื่องของการกันสั่นพิเศษด้วย ในส่วนของการเปิดกันสั่นพิเศษในกล้องมุมกว้างนะครับ จะเห็นว่าภาพที่ได้นั้นกว้างขึ้นกว่าโหมดปกติพอสมควรเลยนะครับ แต่เรื่องของความคมชัดหรือว่าอะไรพวกนี้ก็จะยังคงไม่ค่อยดีนัก ในส่วนของการกันสั่นนั้นถ้าที่ดูในจอภาพตอนนี้นั้นถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับ คือเดินถ่ายอยู่นะครับผมก็ยังไม่เวียนหัวมากเท่าไหร่นะครับ ผมถือว่าเป็นการกันสั่นที่ดีในส่วนของกล้องหน้านะครับ เดี๋ยวทดสอบในการวิ่งดูนะครับผม เนี่ยครับคืออันนี้คือวิ่งอยู่นะครับ ก็จะเห็นว่าภาพที่ได้ก็จะไม่ค่อยสั่นเท่าไหร่ด้วยนี่ เนี่ยครับผมก็เป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการสั่นพิเศษของทาง vivo วี สิบเก้า ในส่วนของกล้องหน้า ก็รองรับทั้งมุมกว้างและก็มุมปกตินะครับ นะครับ เมื่อเราเปิดโหมดการสั่นพิเศษอย่างที่เห็นชัดเจนเลยก็คือตัวภาพนะครับจะแคบลงนะครับผมเพื่อเป็นการครอปภาพทำให้การกันสั่นทำงานได้เต็มที่กว่าเดิมนะครับ แล้วก็เรื่องของการกันสั่นใช้งาน อี ไอ เอส นะครับผมทำให้เวลาก้าวเดินก็อาจมีจังหวะสั่นตามก้าวเดินของเราด้วยนะครับ ส่วนในเวลากลางคืนนั้นถ้าเราวิ่งจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวทดสอบดูเลยนะครับในเวลากลางคืนจะเห็นว่าการกันสั่นนั้นทำงานอาจจะยังไม่สู้เท่าในเวลากลางวันนะครับผมแต่ชัดว่าในเวลากลางวันนั้นแม้จะวิ่งตัวคุณภาพก็ไม่ได้แตกต่างกันจากปกติเท่าไหร่นะครับ แต่ที่ชอบก็คือในเรื่องของสีสันความสว่างแม้จะเป็นโหมดกันสั่นพิเศษ แต่ทาง vivo วี สิบเก้า ก็ยังถือว่าจัดการได้ค่อนข้างดีเลยครับ เมื่อเราเปิดโหมดการสั่นพิเศษผสมกับมุมกว้าง ภา- ภาพที่ได้ก็จะ drop ลงไปแบบกว่าเมื่อกี้นะครับผม รวมถึงมุมกว้างที่เคยกว้างกว่าเดิมก็จะแคบลงพอๆกับมุมปกติแบบไม่ได้เปิดการสั่นนะครับ นะครับ เมื่อเข้าสู่ที่มืดก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าการเปิดโหมดการสั่นพร้อมกับการใช้งานมุมกว้างนั้นอาจจะยังไม่แนะนำให้ถ่ายในเวลากลางคืนสักเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับ แต่ภาพที่ได้ก็ถือว่าอาจจะถือว่านิ่งได้นะครับผม ถ้าไม่ได้ดูเน้นเรื่องความละเอียดความคมชัดอะไรมาก นี่ก็เป็นประมาณนี้ครับในส่วนของการถ่ายกล้องหน้าทาง vivo V สิบเก้า
ครับ ก็จบแล้วครับในการทดสอบการถ่ายวีดีโอ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Techhangout Battle สำหรับวันนี้เอวินันขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีครับ